คู่ซี้ตีเนียน
นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะปรบมือหน่อยค่ะต้อนรับยังดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งนะคะน้องหัมูสวัสดีค่ะ
ปรบมือครับ นะ สวัสดีคร บน้องหมูหรือหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อว่าน้องหมู Eyewear
หมู Eyewear ใช่ค่ะเป็นที่นิยมชมชอบมาก
มา มันมันคือคือ Eyewear นี่คืออะไร
Eyewear นี่คือแว่นตาสิ
แว่นตา อ๋อครับ
คนนี้นี่นะเขาเป็นคนเป็นคนไทยที่อยู่ดีก็ไปทำแว่นตาโด่งดังที่นิวยอร์กจนเลดี้กาก้านำไปใส่นี่คือข้อมูลที่พี่พิมทราบถูก
ใช่ที่ที่อังกฤษที่
ที่อังกฤษ
ต้องอ๋อที่อังกฤษ
ลอนดอนใช่
ไม่รู้
ค่ะ
ใช่
เรื่องถ้าเป็นรู้
ก็กำลังจะ
ก็ถามเขาสิว่ามันจะอะไร
ก็กำลังจะถามว่านี่คือข้อมูลที่รับทราบมาถูกหรือผิด
ถูกต้องหรือเปล่า
ผิด
เออผิดใช่ไหมคะคือที่ลอนดอน
ไม่ ไม่เอางี้เดี๋ยวก่อนที่ไปถึงเรื่องนั้นสนิทกันได้ยังไงดีกว่าเออเป็นเพื่อนกับปลาเข็มนานนี่ครับ
เออสนิทกันได้ยังไงสองคนเนี้ย
สิบ
ตั้งแต่แบบเรียนมหนึ่งอ่ะ
มากกว่าสิบปีอีก
ตั้งแต่เด็ก
ไปเรียนที่
อ๋อ
ตั้งแต่มหนึ่ง
ใช่ไปเรียนที่อังกฤษด้วยกัน
สิบสี่ปีค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปเรียนที่อังกฤษด้วยกันก่อนหน้านั้นรู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ใช่ เรียนมาแต่ด้วยกันแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกันค่ะ
เห็นผ่านๆว่าเป็นแบบตัวเด็กตัวเล็กๆที่เป็นรุ่นพี่เราที่มาแต่เฉยๆใช
อ๋อ จำได้ว่าตัวเล็กๆตัว
ผ่านตาไป
่
เล็กๆตั้งแต่เด็ก
มา
ใช่
ผ่านตาไปมาเดิน
ใช่
วิ่ง
แบบกระทบไหล่กันอะไรอย่าง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
นี้
แบบเขาจะมองเราต่ำๆนิดนึงเพราะว่าเราตัวเล็ก
เออ เออ
<laughs> เพราะเราตัวเล็กถูกดูถูกดูถูกเหยียดหยาม
เออแบบเหยียดหยามนิดนึง
แล้วก็ไปสนิทกันที่นู่นไปเรียนด้วยกันที่นู่นที่ค่ะ
ค่ะ โรงเรียนประจำต่าง
ใช่โรงเรียนประจำเลยเหมือน
โรงเรียนประจำ
จังหวัด
กับแบบร่วมทุกข์ร่วม
ต่างจังหวัดด้วย
ต่างจังหวัดด้วย
สุขไง
ค่ะ
แบบมีแต่แกะกับวัว
อ๋อ
กับแบบ
อ๋อ
พื้นหญ้า
ก็เลย
อืม
ใช่
จำใจจะต้องสนิทกันเพราะไม่ไม่
แล้วก็เป็นคนไทย
ถูก
เป็นคนไทยด้วย
ด้วยกัน
ต้อง
ใช่
กัน
ด้วย
ใช่
อืมแล้วแล้วหลังจากนั้นมาโตขึ้นก็สนิทกันมาตลอด
ก็คือเรียนอาร์ตด้วยกัน
ก็คือใช่
ค่ะ
ตลอด
ตอนแรกเออก็เรียนคือเราจะเรียนคล้ายๆกันนะคะ
อือฮึชอบ
ครับ
เออ
อะไรคล้ายๆกันเรียน art
ประมเออใช่เรียนก็เลยพอเรียน art แล้วก็ดันเข้าที่เดียวกันอีกใช่ป่ะ
ออกแบบดีไซน์
ใช
ตอนแรกแบบ
อ๋อ่
ค่ะ
foundation อะ
ก็คืออาจจะเป็นว่าทั้งสองคนในชอบอาร์ตเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่
แล้วไปไปมาๆมาลงเอยที่แว่นตาการออกแบบแว่นตามีแบบแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
เออเพราะว่าอย่างคนอย่างน้องเข็มนี่เขาง่ายคือเขาชอบผ้าชอบประดิษฐ์ผ้าเราเรียน
อืม
หมูชอบแบบคือหมูเรียนหมูเรียน
ประดิษฐ์ แว่นตาเหรอ
jewelry design ที่เซนต์มาร์ตินไงแต่ว่าคือว่า
อ๋อจิวเวลรี่ครับ
เป็นเหมือนกับชอบพวก interior อะไรเงี้ยชอบแบบ
อ่า
interior design architect หรือแบบ afternoon tea เราคือเราชอบก็แบบชอบกินชาชอบกินขนมแล้วก็ไปหลายๆที่แล้วเหมือนกับได้แรงบันดาลใจแบบพวกเนี่ยเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ อือฮึอือฮึ
pieces ก็เลยเหมือนกับมีการเริ่มมา
อ๋
อ
มากกว่า
อ
ืม
ก็เลยคือเราชอบไอ้พวกของ prop เพลิบอะไรพวกนี้มากกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่แบบ detail อะไรอย่างเงี้ย
detail ต่างๆแล้ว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 มันมาลงที่แว่นตาได้ยังไงว่า
ค่ะ อืม
เออพี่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 รู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะว่ามีคนไทยที่เป็นคนออกแบบแว่นตา
ทำไมถึงเป็นแว่น ใช่มันดูเหมือนแบบ
แล้วไปไกลได้ระดับระดับโลกเนี่ย
มันดูใหม่มากอ่ะ
คือ approach เราเป็นเหมือนกับ
เออ
approach แบบจาก jewelry
ค่ะ
ไงคือว่าแบบเหมือนกับว่าคือ jewelry มันคืออะไรก็ได้ที่มันเป็น body related
เครื่องประดับ มา
อือฮึอือฮึ
body related คือเก้าอี้ก็เป็นแบบ
เป็นจิวเวลรี่ได้
jewelry ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคือ
ค่ะ
อ๋อ
แบบ
หมายถึงว่าเอามาห้อยคอได้
เหมือน ไม่คือเราคือเรานั่ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวเรา
อ๋อ
อะไรอย่างเเงี้ย
ประกอบ
พิมก็จะ
ขอโทษนะครับ คือคนคนแก่เนี่ย
เดี๋ยว
มันจะเข้าใจอะไร
พิมพยายามสร้างสีสันได้เนียนกับน้องเขาให้เขาสบายสบาย
ยากนิดนึงนะครับ โอเค โอเค ฮะแล้วโอเคเราได้เห็นแล้วว่ามันมี
คือ อ่าฮะ
detail ต่างๆแล้วมันมาลงสุดท้ายว่า
ค่ะ
โอเค เราคิดว่าเราจะทำแว่นตาเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคือหมูไม่อยากทำคือเวลาพูดว่าจิวเวลรี่อาจจะอาจจะคิดต้มหูสร้อยคออะไรคือเราอยาก
สร้อยคอ
อ่า
จะแบบ
แตกต่างออกไป
แบบใช่แตกต่างจากตรงนั้น completely อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
โอ้
อืม
เออแว่นตาคือค่อยๆทำไปเรื่อยคือมันเป็นเหมือนกับการ development ของของโปรเจกต์มากกว่าก็เลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบคือไปเดินพวก antique market ด้วยก็เลยซื้อ
อืม
อืม
แบบเป็นแว่นตาเก่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ก็เลยชอบ
อ๋อ
เอาเรามาประดิษฐ์เอาเองก่อน
ใช่ ใช่รวมกับ
คือแสดงว่าแว่นเราเดิมทีเดียวก็คือเอาแว่นตาที่เป็น antique ก่อนเป็นทรงเก่าๆ
ใช่
แล้วก็มาประดิษฐ์เอาวิธีการทำจิวเวลรี่เราใส่เข้าไป
ใช่ ใช่เพราะตอนใช่ใช่คือทำเซรา
ค่ะ
อ๋อ
มิกด้วยไงแบบว่าเอาเซรามิกที่เป็นลายบาร็อกเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับเราชอบกินชาอย่างที่บอกชอบกินชาแบบแล้วเฟอร์นิเจอร์แบบในร้านก็เป็นแบบบาร็อกสไตล์อะไร
อ๋อ ครับ
อืม
อ๋
เงี้ยก็เลยแบบ detail มาแบบ
อืม
อ
combine
พอจะนึกได้พอพูดถึงหมูไอแวร์เนี่ยจะเป็นแว่นตาแล้วก็จะมีกระยิบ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 อยู่บนแว่น
อ่า
ใช่
กระยิบกระยิบ
เข้าใจป่ะกระยิบกระยิบกระยิบ
กระยึกกระยึก
พูดไปไม่เห็นภาพ
อ่ะ มันไม่เห็นภาพ
ผมไปซื้อมาแล้ว
เวอร์อย่างคุณเนี่ยเหรอ
นี่ไง
คู่ซี้ โอ้โหยทั้งสองพิธีกรคู่ซี้ของเราช่างตีเนียนกันได้สุดยอดจริง ๆ ไปแอบเอาแว่นตากันมาตอนไหนเนี่ย ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
คู่ซี้ตีเนียน